คนเราทุกคนนะครับมีความเก่งความถนัดความชำนาญที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เรารักเราชอบที่มันแตกต่างจากคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราลองมาลุกขึ้นมาทำสิ่งที่เราเก่งเราถนัดเรามีความรู้เราชำนาญ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำนะครับ ให้เป็นผลงานฝากเอาไว้ให้กับโลกใบนี้นะครับ ไว้ให้คนในรุ่นต่อๆไปในรุ่นหลังเรานะครับ ได้เห็นเป็นผลงานนะครับ เราอาจจะสังเกตเห็นว่ามีศิลปินหลายๆคนมีคนในบุคคลในหน้าประวัติศาสตร์ที่เป็นบุคคลสำคัญหลายๆคนนะครับ เขาก็สามารถที่จะ ทำให้ชื่อของเขานั้นขึ้นมาอยู่ในระดับของความทรงจำให้กับคนอื่นได้รับรู้รับทราบแม้ว่าตัวของเขาเองนะจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วเขาเสียชีวิตไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าชื่อเสียงและก็ผลงานของเขานั้นก็ยังคงมีอยู่แล้วก็ยังคงเป็นตัวแทนให้คนอื่นได้ดูต่างหน้าได้เห็นว่าเนี่ยคือผลงานของเขา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลุกขึ้นมาทำผลงานอะไรบางอย่างนะครับ ที่เป็นผลงานที่จะฝากเอาไว้ให้กับโลกนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ลุกขึ้นมานะครับ เริ่มที่จะสนใจในเรื่องของสื่อโซเชียลต่างๆ เพราะว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะเป็นนักข่าว สามารถที่จะมีช่องรายการของตัวเองได้ สามารถที่จะพูด สามารถที่จะนำเสนอสาระอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นความชอบความถนัดของตัวเองออกไปให้กับสาธารณชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันมีสื่อมีอะไรมากมาย ในขณะที่คนในอดีตนะครับ เขาก็ไม่ได้มีสื่อแบบนี้นะครับ ไม่มีคนมาคอยนั่งสัมภาษณ์ มีคนที่จะเอากล้องมาตั้งถ่าย รูปผลงานของเขา หรือว่ารูปหน้าตาของเขาในขณะที่กำลังทำผลงานอยู่ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ในขณะที่คนในยุคอย่างเราๆเนี่ยนะครับ สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันเป็น มันง่ายนะครับต่อการที่จะนำเสนอออกไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากที่จะพาทุกคนออกมาทำ ผลงานนะครับ เพื่อที่จะฝากไว้ให้กับโลกใบนี้ได้จดจำเหมือนกับคนสำคัญคนเด่นๆคนดังๆในอดีตนะครับ ที่เขามีผลงานฝากไว้ให้กับโลกใบนี้ วันนี้ไม่ได้ลุกขึ้นมาเทียบชั้น หรือว่ามาเทียบขั้นกับท่านเหล่านั้นนะครับ เพราะคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ เราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันกับเขาเป็นคนเหมือนกันนะเขาเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเขานะครับ ก็ควรที่จะมีผลงานอะไรที่เป็นเครื่องให้คนอื่นเขาได้เห็นผลงานของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าใคร เฉพาะใครบางคนเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ขึ้นมาสร้างผลงาน หรือว่าสร้างความประทับใจสร้างความรับรู้ให้เกิดขึ้นกับบุคคลสาธารณะบุคคลทั่วไปได้มารับทราบ แม้แต่ตัวเราเองคนธรรมดาอย่างเราทุกๆคนก็สามารถลุกขึ้นมาทำผลงานนะครับ ให้กับโลกใบนี้ให้กับคนได้ชื่นชมกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นะผลงานของเราอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียง หรือว่าเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมได้รับความนิยมจากคนอื่น อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็วันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับความนิยมจากคนอื่นก็ตามแต่อาจจะไม่ใช่ผลงานที่มัน มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกไม่สามารถที่จะไปสร้างความรู้สึกว้าวอะไรต่างๆให้กับคนอื่นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นผลงานของเราที่เราก็ภูมิใจนำเสนอไม่แน่นะครับบางคนที่เขาเห็นแววนะครับเห็นความตั้งใจของเราแล้วก็เห็นความเป็น เรียกว่าเป็นยูนิคนะครับเป็นอัตลักษณ์ของตัวเราก็อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบในตัวเราอยู่ก็ได้เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับเขาว่าคนไม่มีใครที่จะชอบผลงานของเรานะครับเรายังไม่ได้นำเสนอผลงานออกไปเลยแล้วจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเขาไม่ชอบนะครับก็ขอให้นำเสนอผลงานผลิตผลงานออกมานำเสนอผลงานออกไปก่อนแล้ว เรื่องของความชอบไม่ชอบเรื่องของการตัดสินใจว่าจะชื่นชมชื่นชอบหรือว่าจะนิยมไม่นิยมให้การสนับสนุนหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของ เพื่อนๆหรือว่าเป็นเพื่อนของท่านเป็นเรื่องของท่านผู้ชมเป็นเรื่องของ สาธารณชนนะครับได้ตัดสินใจไม่ใช่เรื่องของเรานะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะผลิตผลงานทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดให้มากที่สุดหรือว่า ให้ น่าภาคภูมิใจที่สุดอย่างน้อยที่สุดก็น่าภาคภูมิใจกับตัวเราเองนะครับส่วนคนอื่นนั้นก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่นะครับบังคับจิตใจกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำ คลิปวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป จริงๆนะค้นหาตัวเองมานาน ไม่รู้จะนำเสนอยังไงแล้วก็ค้นทดลองผิดทดลองถูกก็ยังไม่ได้หาทางตัวเองเจอเท่าไหร่แต่อย่างน้อยที่สุดก็เริ่มเห็นแววว่าตัวเองเนี่ยก็มีความชอบความถนัดในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจเป็นข้อคิดคติธรรมเป็นธรรมะอะไรต่างๆที่เล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆอาจจะไม่ถึงกับว้าวหรือว่าไม่สามารถที่จะไปแตะทัชความรู้สึกของใครได้แบบจังๆหรือว่าโดนๆความรู้สึกของใครนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ลุกขึ้นมาทำแล้วและผมเชื่อว่า ผลงานของเราที่เราทำออกไปเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นข้อคิดคติธรรมอะไรต่างๆที่เราทำออกไปผมเชื่อว่าสำหรับคนที่เขายังไม่ได้เจอเหตุการณ์นั้นจริงๆไม่ได้เจอกับตัวเองเขาก็ไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าหากว่ามันเจอกับเหตุการณ์เจอกับตัวเราเองจริงๆเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเราเองก็คงจะมีประโยชน์ได้ไม่น้อยนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาอยู่กำลังเจอเรื่องนี้พอดีกำลังคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีเราจะจัดการยังไงก็เหมือนกับว่าเพื่อนเตือนเพื่อนหรือว่าเป็นการแนะนำกันสำหรับคนที่เป็นกัลยาณมิตรระหว่างกันก็แล้วกันนะครับก็เป็นผลงานที่ผมทำออกมาหลายๆคลิปแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีมากกว่าคลิปวิดีโออื่นๆนะครับแล้วก็เริ่มที่จะเห็นทางของตัวเองจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งหรือว่าเป็นคนที่ชอบพูดเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ถนัดที่สุดแต่ว่าดูแล้วเราก็มันเป็นการนำเสนอที่น่าจะง่ายที่สุดก็เลยเลือกวิธีการที่จะนำธรรมะนำ เกร็ดความรู้หรือว่า ข้อคิดคติธรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับมานำเสนอในช่องของ หลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Prayong Channel ไม่ว่าจะเป็นทาง เพจ Facebook ประยงอายเมืองหรือว่าแพรวพราวก็ตามแต่นะครับที่ลงไว้นะครับก็มีหลายๆอันนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่าใน TikTok ของลุงยง Inspire นะครับในช่อง TikTok แล้วก็ในช่องของ Instagram ด้วยก็หลายๆอย่างแต่ว่าก็เป็นการแชร์ไปให้กับคนอื่นๆเพื่อ ที่จะมีโอกาสได้ค้นหาแล้วก็เจอเราในหลากหลายช่องทางแล้วก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้นะครับเหมือนชื่อของช่องเลยว่าลุงยง Inspire อย่างนี้หรือว่าช่อง Prayong Channel นะครับอันนี้ก็อยู่ทางช่อง YouTube นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเรามีการ สร้างคลิปออกมานะครับแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับคนนะครับก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่โด่งดังอะไรแต่ว่าก็เริ่มที่จะเข้าสู่ การเขาเรียกว่ามันทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เริ่มมีคนติดตาม มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะยังไม่ถึง ร้อยถึงพันอะไรนะครับ <laughs> ก็อยู่น้อยๆนะครับ ก็คาดว่าเพื่อนๆก็คงจะให้ เริ่มที่จะติดตามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าสำหรับคนที่ชอบนะครับสำหรับคนที่สนใจก็อาจจะติดตามแล้วก็พูดบอกต่อๆกันไปแชร์กันต่อกันไปด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอันนี้สำหรับช่องทางทุกช่องทางที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็ตามเพจของ Facebook นะครับก็สามารถที่จะ ให้ดาวได้นะครับกดดาวให้เป็นกำลังใจสนับสนุนให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากคลิปนะครับที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอให้กำลังใจให้เป็นข้อคิดคติธรรมไม่ว่าจะเป็นคลิป Reels แบบสั้นๆหรือว่าจะเป็น TikTok แบบสั้นๆแล้วก็จะเป็นคลิปยาวๆแบบนี้ซึ่งหลายคนก็บ่นกันว่าเอ๊ะทำไมพูดเยอะเหลือเกินพูดมากเหลือเกินนะครับ <laughs> ก็ ผมก็คิดว่าน่าจะมีสาระประโยชน์สำหรับคนที่ชอบฟังอะไรยาวๆหรือว่าสามารถที่จะมีสมาธิติดตามได้ยาวๆก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องของคลิปที่ทำผลงานออกไปแล้วนะครับผมก็เรื่องที่ถนัดที่สุดอยากจะบอกว่าวันนี้เตรียมมาด้วยนะครับก็คือเรื่องของการเขียนภาพนะครับผมก็เขียนภาพอันนี้เป็นภาพที่ล้วนแล้วแต่เป็นภาพที่เขียนไม่เสร็จนะครับก็เป็นภาพที่ถนัดนะครับสำหรับการเขียนเป็นภาพลายไทยหรือว่าเป็นภาพแบบนามธรรมที่ผมก็มีความถนัดแล้วก็อยากจะนำเสนออันนี้ก็เป็น หนึ่งในนักษัตรนะครับนักษัตรปีมะโรงนะครับเป็นนักษัตรปีมะโรงนะครับก็เป็นผลงานที่ทำออกมาอันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นภาพเอกรงค์คือเป็นภาพที่ใช้สีเพียงสีเดียวตอนนี้ใช้สีดำนะครับแต่ว่าสามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มีแพลนว่าอยากจะทำเป็น เป็น เสื้อนะครับเป็นเสื้อที่อาจจะเป็นเอารูปมาวางเป็นนักษัตรสำหรับใครที่ชอบนักษัตร แบบไหนที่เป็นผลงานของผมเองนะครับอันนี้ก็คือออกแบบผลงาน เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ อาจจะผลิตเป็นเสื้อออกมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ ได้สนับสนุนกันนะครับก็อีกนานนะยังไม่เสร็จง่ายๆนะเพราะว่ามันมี12ภาพตอนนี้เขียนได้ไม่กี่ภาพแล้วก็เป็นภาพที่ร่างไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เอามานำเสนอเผื่อใครสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นนักษัตรปีขานนะครับปีขานนะครับก็เป็น ผีเสื้อนะครับผู้หญิงเป็นยักษ์ผู้หญิงนะครับนั่งอยู่บนหลังของพยัคฆ์นะครับก็คือเสือโคร่งนะครับก็เป็นนักษัตรของคนที่เกิดปีขานนะครับแล้วก็อีกหลายๆอันนะครับอีกหลายๆภาพนะครับจะเขียนพยายามครบให้เสร็จทั้งเซตนะครับก็คือ ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เสร็จทั้งแพ็กเกจเลยนะครับก็คือครบทั้ง12นักษัตรนะครับอันนี้ก็เป็นนักษัตรปีเถาะนะครับก็เป็นกระต่ายนะครับเป็นกระต่ายนะกระต่ายอย่างอ้วนนะน่ารักมากนะครับเป็นเทวดาผู้หญิงนะครับนั่งอยู่บนหลังกระต่ายอันนี้สำหรับนักษัตรของคนที่เกิดในปีกระต่ายนะครับปีกระต่ายก็คือปีเถาะนะครับเนาะก็ปีนี้เป็นปีเถาะนะโอเคนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆภาพนะครับที่กำลังทำอยู่ร่างๆอยู่อันนี้ก็มีอีกหนึ่ง ผลงานนะครับอันนี้ก็คืออันนี้ก็วาดไม่ได้เป็นทรงเครื่องลายไทยนะครับอันนี้ก็ เป็นจินตนาการที่เราตั้งใจจะเขียนแล้วก็เขียนมนุษย์ผู้ชายนะครับเป็นคนผู้ชายนะครับที่นั่งอยู่บนหลังของโคนะครับ โค ก็คือวัวนะครับเป็นนักษัตรของคนที่เกิดในปีอะไรปีฉลูนะครับปีฉลูก็ปีวัวนะครับอันนี้ ก็เป็นตัวอย่างนะครับตอนนี้กำลังเขียนปีชวดนะครับเป็นปีของตัวเองอยู่นักษัตรปีชวดก็กำลังเขียนอยู่นะครับกำลังลงร่างรายละเอียดอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าขยับให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เอากล้องอะไรวางรองไว้หมดเลยนะครับและนี่ก็เป็นนก อันนี้จำหน่ายได้เลยนะครับ <coughs> อันก็ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ใน แพ็กเกจ12นักษัตรนะครับอันนี้เป็นนกวายุภักษ์นะครับเป็นนกที่ กินลมเป็นภักษานะครับก็คือกินลมเป็นอาหารนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องกินอย่างอื่นกินแต่ลมนะครับแต่ว่าก็จะ เป็นคนที่เป็นนกที่นะครับบันดาลออกมามีเงินทองอะไรต่างๆนะครับก็คือคนที่ มีภาพนี้นะครับก็จะร่ำรวยด้วยเงินทองเหมือนกับนกวายุภักษ์ที่เป็นนกคาบเงินคาบทองมาให้นะครับอันนี้คือเป็นผลงานที่เสร็จแล้วนะเอาไปใส่กรอบได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน แพ็กเกจ 12 นักษัตรนะครับ 12 นักษัตรเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเก็บผลงานเอาไว้นะครับ ที่เป็นต้นฉบับ แต่ว่าในส่วนของภาพที่จะทำเสื้อออกมาจำหน่ายในโอกาสต่อๆไป ไม่รู้เขียนเสร็จตอนไหนนะครับ มันเยอะมากๆทีเดียวนะครับ อยากจะทำให้เสร็จในช่วงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีภาพแบบนามธรรม อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งผลงานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพแบบนามธรรมนะครับ เป็นภาพ พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เป็นมารผจญอะไรต่างๆนะครับ เป็นภาพแบบนามธรรมนะครับ ก็ใครมีก็สามารถที่จะชนะพญามารได้ ก็ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับภาพอันนี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีภาพนี้นะครับ เป็นภาพพระพิฆเนศนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นพระพิฆเนศ อันนี้ถามว่าเสร็จหรือยังครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอลงเงาลงรายละเอียดอะไรอีกนิดนึงนะครับ ก็คงจะเสร็จ มีภาพพระพิฆเนศแบบนี้นะครับ ที่ร่างขึ้นมาอีกเนี่ย เป็นอัตลักษณ์ เป็นยูนิค เป็นการเขียนภาพที่เป็นลักษณะเฉพาะของประโยงอายาเมืองเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ภาพนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน <laughs> ยังทำอยู่นะครับ เป็นเทวดานะครับ แล้วก็ อยู่ในวงกลมที่เหมือนกับคล้ายๆกับเป็นเชื้ออะมีบา เชื้อโควิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นที่มาของคนเรานะครับ ไม่ว่าจะสูงส่งแค่ไหนก็มีจุดต้นกำเนิดมาจากสิ่งที่เหมือนกันนะครับ ก็คือมีเกิดขึ้นมาจากกิเลส เกิดขึ้นมาจาก ความ เรียกว่าเป็นกิเลสนะครับ ก็ย่อมที่จะสร้างโลกนี้ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ ก็ คนเราก็เหมือนเปรียบเสมือนกับดอกบัวนะครับ ที่ว่าไม่ว่าจะสวยงามขนาดไหน บริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดไหน ดอกบัวก็ ยังแช่อยู่ในโคลนตมนะครับ คนเราไม่ว่าจะสูงส่งแค่ไหนก็ สามารถก็มีที่มาจากที่เดียวกันก็คือเรื่องของ นะเรื่องของโลกีโลกามโลกีอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรามีรากเหง้าจากสิ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องไม่ลืมด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมที่ ก็เขียนเอาไว้นานนะ <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับ พยายามที่จะทำเรียกว่า ผลงาน 12 นักษัตรนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ อาจจะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะเอามาทำเป็นของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในนักษัตรไหนอยากจะได้ผลงานชิ้นไหนเดี๋ยวผมก็จะเอามานำเสนอ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีเรื่องนี้นะครับ เป็นพระ ศรีอริยเมตไตรนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เขียน อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ยังลงรายละเอียดไม่ ไม่ครบนะครับก็ยังเป็นภาพร่างแล้วก็ลงสีไปบางส่วนนะครับอันนี้จะเป็นทำเป็นสีนะครับเป็นภาพสีก็เป็นเหมือนกับภาพพระบทนะครับเป็นภาพพระบทก็คือภาพที่เขียนบนผ้านะครับก็คือบทนี้มาจากคำว่าปัตตะแปลว่าผ้านะครับ ก็เรียกว่าเป็นภาพที่ผมเขียนมานี่ก็เป็นเขียนบนผ้าขาวเป็นผ้าด้ายดิบทั้งหมดเลยนะครับก็สามารถที่จะส่งให้ง่ายๆแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่กรอบที่บ้านได้เลยนะครับหลายๆผลงานถามกันเข้ามาได้หรือว่าจะให้เขียนภาพอะไรเป็นพิเศษเราก็สามารถที่จะสั่งเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือผลงานที่ตั้งใจจะนำเสนอแล้วก็อยากจะฝากไว้ให้เพื่อนๆได้สนับสนุนกันด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจอันนี้คืออีกหนึ่งความถนัดนะครับก็คือการเขียนภาพอาจจะเขียนภาพแนวนี้อาจจะไม่ได้แตกต่าง จากคนอื่นเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนเขียนภาพมันจะมีอัตลักษณ์ของตัวเองมีความโดดเด่นมีความเป็นยูนิคของตัวเองอาจจะไม่ได้สวยแบบศิลปินแห่งชาติอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่านะถ้ามามองกันถึงความ ดูเป็นความศักดิ์สิทธิ์ความ มีเสน่ห์นะผมคิดว่าภาพเหล่านี้มีเสน่ห์นะแล้วก็การันตีได้ว่าเวลาเอาไปติดในคนถามคนมองแน่ๆเลยนะไปติดฝาผนังในคนสนใจอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้วก็อยากจะทำเป็นที่สามารถจับต้องได้ไม่แค่ว่าเอาไปติดตามฝาผนังบ้านตามรีสอร์ทโรงแรมอะไรเท่านั้นนะครับไม่ได้ไปติดโชว์แค่นั้น ยังสามารถที่จะเอามาอยู่บนเสื้อผ้าเอามาอยู่กับผลิตภัณฑ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือวางแผนต่อไปในอนาคตนี่ก็คือผลงานที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับ ศิลปินเล็กๆศิลปินน้อยๆนะครับที่ ก็อยากจะสร้างผลงานไว้ให้กับโลกนี้เช่นเดียวกันแล้วก็คงจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นผลงานการ ออกแบบโลโก้อะไรต่างๆผมก็ทำหลายๆอย่างหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับวันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องของงานเบื้องหลังงานที่ไม่ได้ถูกนำเสนอเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าก็ยังทำอยู่แล้วก็เป็นความถนัดความสามารถของเราเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นอย่างงานที่ออกมาพูดคลิปเรื่องของการให้กำลังใจข้อคิดคติธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยังทำอยู่ต่อไปนะครับเรื่องของคลิปสั้นแบบให้กำลังใจสั้นๆที่ปรากฏใน TikTok ใน Reels ก็ยังทำอยู่ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะสนับสนุนก็สามารถที่จะสนับสนุนด้วยการกดดาวหรือว่ากดไลค์กดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะทำให้เรานั้น <coughs> เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นก็เป็นการสนับสนุนกันนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในผลงานที่ทำออกมาในหลายผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานแต่งกลอนการเขียนบทความอะไรเล็กๆน้อยๆในเว็บไซต์ก็ทำไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจว่าคนเล็กๆตัวเล็กๆอย่างเราหรือว่าคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรอย่างเราเนี่ยคนธรรมดาแบบเราก็สามารถที่จะสร้างผลงานขึ้นมาเพื่อเป็นของฝากไว้ให้กับโลกนี้ไว้ให้คนอยู่รุ่นหลังของเราได้ดูต่างหน้าแม้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือว่าเราจากไปแล้วจากเป็นจากตายผลงานก็ยัง คงมีอยู่ให้เขาได้ชื่นชมนะครับสังเกตว่าคนสำคัญศิลปินคนสำคัญหรือว่า นักเขาเรียกว่าคนที่ทำผลงานออกมาไม่ว่าจะเป็นงานในสาขาวิชาชีพไหนก็แล้วแต่เป็นคนบุคคลสำคัญใน ประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตามแต่ก็ถูกบันทึกเอาไว้นะครับ ว่าเป็นคนที่ มีอุปการะคุณหรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เก่งเรื่องนี้ทำผลงานเอาไว้ให้คนปัจจุบันหรือว่าคนในอนาคตได้นำไปต่อยอด ก็คงจะดีไม่ใช่น้อยนะครับ ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้เกิดมาในโลกนี้นะครับ เป็นมนุษย์ก็เป็นกับเขาด้วยเวลาอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ตายไปอย่างไม่มีผลงาน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไม่ว่าเราจะถนัดเรื่องอะไรเราจะเก่งเรื่องอะไรก็ขอให้เราลุกขึ้นมาทำผลงานเอาไว้แล้วก็นำเสนอผ่านช่องทางต่างๆทางสื่อโซเชียลมีเดีย <laughs> แล้วก็สื่ออะไรต่างๆที่เราสามารถจะนำเสนอได้ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คนได้ มารับรู้ได้มาเห็นได้มาชื่นชอบชื่นชมหรือว่าติชมทั้งติและก็ชมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับลุกขึ้นมาทำผลงานเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ได้รับความชื่นชอบชื่นชมหรือว่ายังไม่มีคนสนใจไม่ได้รับความชื่นชอบชื่นชมหรือว่าทุกคนมองว่าเป็นงานธรรมดาไม่ได้โดดเด่นหรือว่าว้าวอะไรนะครับก็ ขอให้เรามองข้ามไปนะครับแล้วก็ทำผลงานออกมาเรื่อยๆในที่สุดนะครับเราก็คงจะมีผลงานไว้ เพื่อที่จะเอาไว้ให้คนได้ดูต่างหน้าเขาบอกว่าคนเรานะครับเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้ได้ไม่เกิน100ปีปัจจุบันนี้คงไม่พูดถึง100แล้วคงไปยากแล้ว101นะครับก็คงจะประมาณ 5 60 70 ปีอยู่ประมาณนี้นะครับตามที่เขาสำรวจว่าอายุเฉลี่ยของคนทั่วไปประมาณ 60-70 ปีประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตเรามันดูสั้นเหลือเกินเพราะฉะนั้นก่อนที่จะได้เดินทางไปที่อื่นนะครับก็ควรที่จะมีผลงานฝากไว้ให้กับ คนใน โลกนี้หรือว่าคนในรุ่นหลังเราได้ ศึกษาหรือว่าได้เห็นต่างหน้าเรานะครับว่าโอ้คนคนนี้ก็ทำเรื่องนี้เขาตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาอยู่ที่นี่เขาทำเรื่องนี้เรื่องนี้ไว้แล้วก็นี่คือผลงานของเขานะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เรานั้นสร้างผลงานเอาไว้นะครับเขาบอกว่าคนเรานะครับไม่สำคัญว่าจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวอยู่คู่กับโลกนี้นานแค่ไหนนะครับแต่มันสำคัญที่ว่าเราได้ฝากอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้ได้จดจำบ้างนั่นแหละมันน่าจะสำคัญกว่านะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกัน กด Subscribe ไลค์ แชร์แล้วก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นติชมกันเข้ามาได้นะครับชื่นชอบชื่นชมอย่างไรก็ สามารถที่จะ เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่า มีอะไรที่เป็นข้อตินะครับก็สามารถที่จะติเพื่อที่จะก่อนะครับ <laughs> อย่าด่ากันแล้วกันนะครับก็คือติเพื่อที่จะให้เราได้เห็นว่าควรจะทำตรงนี้ตรงนี้นะครับควรที่จะเสริมข้อบกพร่องอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญของการเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำกันเข้ามาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับก็อยากให้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะ ได้เป็นเพื่อนกันไว้ตอนนี้เพื่อนกันน้อยๆอยู่นะครับก็อยากจะให้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าการติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ก็มันก็สร้างกำลังใจแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับจากช่อง Prayong Channel หรือว่าช่อง ที่ผมนำเสนอไปในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็สามารถที่จะได้รับการแจ้งเตือนและก็ได้ชมก่อนใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน YouTube เนอะที่อื่นคงไม่แจ้งเตือนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน YouTube ก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนเพื่อนเลยนะครับสำหรับคนที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ